นี่คือคนเดียวกันกับผู้สร้างพระสยามเทวาธิราช มีผู้กล่าวว่า พระพุทธรูปองค์นี้มีพุทธลักษณะเป็นครึ่งเทวดาครึ่งมนุษย์ ไฉนถึงงดงามอย่างไร้ที่ติถึงเพียงนี้ ใครหนอคือผู้ปั้นและหล่อขึ้นมา นี่คือพระประธานในพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม มีนามว่าพระพุทธอังคีรสอันหมายถึงมีรัศมีเปล่งออกมาจากพระวรกาย ภายใต้บัลลังก์ขององค์พระเป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีหลายพระองค์ คือรัชกาลที่สอง รัชกาลที่สาม รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า และยังประดิษฐานพระบรมราชสรีรังคารของรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้า รวมทั้งหมดถึงหกรัชกาล พระพุทธอังคีรสรับสั่งให้เริ่มหล่อขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่สี่ แล้วเสร็จสมบูรณ์ต้นรัชกาลที่ห้า หล่อด้วยโลหะสำริดใช้วิธีกระไหลทองคำ โดยใช้ทองคำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบบาทที่นำมาจากเครื่องทรงสำหรับพระราชพิธีของรัชกาลที่ห้า เมื่อสมัยทรงพระเยาว์ที่ได้พระราชทานถวายสร้างไว้ส่วนบน รวมทั้งนำทองจากแหล่งอื่นๆนำมาสร้างจนทั่วทั้งองค์ ผู้สร้างคือพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการ ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าคือศิลปินเอกในยุคนั้น และคือช่างพระองค์เดียวกันที่สร้างพระสยามเทวาธิราช ที่บรรจงปั้นหล่ออย่างปราณีตละเมียดละไม ใช้ระยะเวลาถึงสองรัชกาล และเป็นพุทธลักษณะที่ออกแบบพิเศษตามดำริของรัชกาลที่สี่ ให้ออกมามีความเป็นมนุษย์และความเป็นเทวดาได้อย่างลงตัว ได้อย่างเหนือจินตนาการ ทั้งยังกระไหล่ทองคำแท้ทั้งองค์ เมื่อองค์พระกระทบกับแสงแล้วล่ะก็ ดูสุขสว่าง เหลืองอร่าม ราวกับมีรัศมีเปล่งออกมาจากพระวรกายขององค์พระปฏิมา ดังพระนามของท่าน พระพุทธอังคีรส